Can kill everyone.
คราวนี้ปรมาสูรเลยครับ <laughs> เคลี้ยงขวาน สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Trailer Reaction นะครับดำเนินรายการโดยผมจีนวิวไฟเดอร์ครับ กลับมาพบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ ที่ YouTube Channel Major Group ครับ พร้อมกับตัวอย่างหนังใหม่ๆ ที่เราจะเอามา Reaction เอามาดูพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็มาจับกันดูครับว่ารายละเอียดตรงไหนของตัวอย่างที่ปล่อยออกมาเนี่ย มันมีอะไรน่าสนใจน่าพูดถึงกันบ้างนะครับ มาเป็นประจำแบบนี้เพื่อที่จะพูดคุยเกี่ยวกับตัวอย่างหนังกับทุกคนนะครับ และวันนี้นะครับผมจีนวิวไฟเดอร์กลับมาพร้อมกับตัวอย่างเป็นตัวอย่างแรกของภาพยนตร์แอคชั่นที่หลายคนรอคอยมานานแสนนานครับ หลังจากโควิดทำให้หนังเรื่องนี้เลื่อนฉายนะครับ ในขณะที่ตอนจบของภาคสามเนี่ยมันก็โอ้โหช่างเป็นการจบที่ค้างคาเหลือเกินครับ ใช่ครับ ผมกำลังพูดถึงหนังในชุดจอห์นวิกนั่นเองครับ หนังเรื่องจอห์นวิกเนี่ยแรกเริ่มเดิมทีเปิดตัวมาเหมือนกับเป็นหนังแอคชั่นฟอร์มเล็กๆ ธรรมดาธรรมดาที่ดูจะมีไอเดียจัดจ้านครับ เรื่องของมือปืนที่ล้างมือในอ่างทองคำออกจากวงการไปเรียบร้อยแล้ว แต่ต้องกลับเข้ามาในวงการเพื่อล้างแค้นให้หมาตัวเองครับ จนสุดท้ายเรื่องราวทุกอย่างมันบานปลายไปในหนังภาคแรก แล้วมันก็บานปลายหนักไปกว่านั้นในหนังภาคที่สอง จนมาถึงภาคที่สาม ทุกอย่างก็บานจนแบบ โอ้โหเหนือจินตนาการเกินกว่าที่เราเคยคิดเอาไว้ว่าหนังชุดจอห์นวิกจะมาไกลได้ขนาดนี้ครับ และวันนี้จอห์นวิกสี่กำลังจะเข้าฉายแล้ว ปล่อยตัวอย่างแรกที่ผมน่าจะเรียกว่าเป็น teaser แรกออกมาแล้วนะครับ และต้องบอกครับว่าเรื่องราวของน้าจอห์นวิกเราเนี่ยบานปลายไปไกลกว่าที่เราคิดไว้เยอะครับ และในตัวอย่างแรกนี้ปล่อยอะไรออกมาให้เราดูกันบ้าง เราไปดูแล้วก็ Trailer Reaction พร้อมๆกันครับ
Have you given any thought to where this ends?
ตัวละครใหม่โผล่มาทันทีครับ กับตัวละครของฮิโรยูกิ ซานาดะ จริงๆไม่ใช่เรื่องแปลกใจครับ เพราะว่าถ้าเป็นหนังแอคชั่นเนี่ย แกก็เป็นหนึ่งใน choice ที่จะต้องถูกเลือกมาครับ ถ้าเราอยากจะได้แอคชั่นแบบญี่ปุ่น ต้องมีฮิโรยุกิ ซานาดะอยู่ในนั้นแน่นอนนะครับ ซึ่งฮิโรยุกิ ซานาดะใน John Wick สี่นะครับ แกเป็นตัวละครที่มีชื่อว่าชิมาสุครับ ตัวละครชิมาสุของแกเนี่ย เอาจริงๆเรายังไม่ค่อยแน่ใจนะครับว่าแกอยู่ฝั่งไหนกันแน่ครับ แต่ว่าแน่ๆเนี่ยแกน่าจะเกี่ยวกับพวก High Table ซึ่งเป็นองค์กรสูงสุดของหนังเรื่องจอห์นวิกอย่างแน่นอนครับ โดยตัวของฮิโรยุกิ ซานาดะเองนะครับแกเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ครับเร็วๆนี้เนี่ยแหละครับว่าตัวแกเองเนี่ยมีความผูกพันกับเคอานู รีฟส์มากพอสมควรครับ เพราะว่าทั้งคู่เคยร่วมงานกันในภาพยนตร์เรื่อง สี่สิบเจ็ด Ronin แล้วหลังจาก สี่สิบเจ็ด No Rin จบไปเนี่ยความสัมพันธ์ฉันเพื่อนของทั้งคู่ก็ไม่หายไปไหนครับทั้งคู่ยังคงเป็นเพื่อนกันมาจนถึงปัจจุบันครับซึ่งไอความผูกพันในแบบเพื่อนกันนี่แหละครับที่ฮิโรยุกิ ซานาดะบอกว่าเคมีนี้ระหว่างเขากับเคอานู รีฟเนี่ยมันถูกนำมาใช้งานในหนังเรื่องจอห์นวิคครับซึ่งอันนี้เนี่ยฮิโรยุกิ ซานาดะบอกเอาไว้นะครับว่ามันเป็นการบอกใบ้ที่คำโตที่สุดครับเกี่ยวกับตัวละครชิมาสุของเขาครับ
The table will never stop. You know this.
ตรงนี้มีจุดที่น่าสนใจครับเป็นตัวละครตัวใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับตัวละครที่แสดงโดยคุณแคลนซี่บราวน์แคลนซี่บราวน์เนี่ยก็คือนักแสดงที่ถ้าใครเคยดู Shawshank Redemption เนี่ยน่าจะคุ้นเคยกับตัวละครไอ้ผู้คุมจอมโหดนะครับนั่นแหละครับคือแคลนซี่บราวน์คราวนี้ตัวแกเองซึ่งสูงวัยขึ้นพอสมควรนะครับมารับบทเป็นตัวละครใหม่ในหนังเรื่องจอห์นวิคครับเรายังไม่ได้เห็นรายละเอียดนะครับว่าตัวละครของแคลนซี่บราวน์ในหนังเรื่องจอห์นวิคภาคที่สี่เนี่ยแกเป็นใครหรือว่าแกจะมาทำไมแต่จุดที่น่าสนใจก็คือ นิ้วแกหายไปนิ้วหนึ่งครับจากช็อตที่เราเห็นในตัวอย่างที่แกสไลด์จดหมายเข้ามาเนี่ยนิ้วนางข้างซ้ายของแกหายไปซึ่ง เหมือนกับจอห์นวิคครับที่โดนตัดนิ้วจะเรียกว่าโดนตัดนิ้วก็ไม่ถูกแกตัดนิ้วตัวเองครับตอนหนังเรื่องจอห์นวิคสามดังนั้นตัวละครของแคลนซี่บราวน์น่าจะเป็นตัวละครที่มีประสบการณ์อะไรใกล้เคียงกับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นกับจอห์นวิคครับและแกก็น่าจะเป็นตัวแปรสำคัญอีกตัวหนึ่งที่ปรากฏมาในหนังเรื่องจอห์นวิคภาคที่สี่นี้ครับ
No one.
หนังเรื่องจอห์นวิกนะครับตั้งแต่ภาคที่สองเป็นต้นมานะครับเดินทางไปถ่ายทำในหลายๆประเทศครับมีการออกนอกนิวยอร์กไปใน location ต่างๆที่น่าสนใจโดย John Wick สี่ ครั้งนี้เนี่ยตามข้อมูลที่มีการระบุเอาไว้นะครับเขาบอกว่า John Wick สี่ เดินทางไปถ่ายทำอย่างน้อยๆสี่ประเทศครับนั่นก็คือปารีสอย่างที่เราเห็นในภาพครับแล้วก็จะมีเบอร์ลินมีญี่ปุ่นแล้วก็กลับมาถ่ายทำที่นิวยอร์กเหมือนเดิมนะครับ นี่คืออีกหนึ่งตัวละครใหม่ครับตัวละครของบิล สการ์การ์ดนะครับอันนี้เรายังไม่มีข้อมูลนะครับว่าแกเป็นใครแต่ผมว่าดูจากแค่นี้ก็น่าจะดูออกครับว่าแกน่าจะเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งของ High Table ครับแต่ไม่ได้มีแต่บิล สการ์การ์ดนั่งอยู่ครับทางซ้ายมือของเราเห็นไหมฮะที่ใส่แว่นตาดำอยู่มีดอนนี่เยนอยู่ด้วยครับคือเท่าที่มีการเปิดเผยมาเนี่ยดอนนี่เยนแกเคยเหมือนกับให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าแกไม่ได้เล่นเป็นคู่ปรับของจอห์นวิกนะครับแต่เป็นอดีตสหาย แต่อดีตสหายของจอห์นวิกกลับมานั่งอยู่ ราวกับเป็นมือขวาหรือเป็นคนสนิทหรือเป็นฝั่งเดียวกันกับพวก High Table เนี่ยอันนี้น่าสนใจครับว่าสุดท้ายแล้วตัวละครของดอนนี่เยนจะเป็นอย่างไรครับ ใครเป็นคอหนังแอคชั่น ฮ่องกง ผมว่าอันนี้มีสะกิดใจนิดหน่อยฮะ เพราะว่าจอห์นวู tribute ฮะ นกพิราบ <laughs> ที่อยู่ด้านหลังจอห์นวิก
Believe in you.
อาวุธใหม่อีกหนึ่งประเภทที่ปรากฏมาใน John Wick สี่นะครับ ก็คือ ธนูนั่นเอง ธนูในหนังแอคชั่นอเมริกันเนี่ยมีประเด็นที่น่าสนใจครับ เพราะว่าธนูเนี่ยสำหรับคนอเมริกันเนี่ยมันเป็นอาวุธคู่กายของนินจาครับ ดังนั้นนินจาน่าจะเป็นอีกหนึ่งศาสตร์การต่อสู้ที่เข้ามามีบทบาทสำคัญในหนังเรื่องจอห์นวิกภาคที่สี่ครับ
Can kill everyone.
<laughs> แล้วเคยเห็นแกใช้ปากกาแทงนะฮะ ใช้ภาคที่แล้วมีขว้างมีด คราวนี้ปรมาสูรเลยครับ <laughs> เขวี้ยงขวาน การที่ตัวละครจอห์นวิกเขวี้ยงขวานมากลางหน้าผาก ตัวร้ายในเรื่องหรือว่าตัวละครฝั่งตรงข้ามเนี่ย น่าจะเป็นสัญญาณที่บอกกับเราครับว่าจอห์นวิกภาคนี้ระห่ำอย่างแน่นอน อ่าและแล้วก็มีฉากประทะกันอันนี้มีแน่นอนครับ ฉากระหว่างจอห์นวิก เคอานู รีฟส์กับตัวละครของดอนนี่เยนครับ โอ้โหแล้วก็ดวลกันด้วยดาบซามูไรซะด้วย <laughs> แล้วไม่ได้ดาบอย่างเดียวนะครับ คราวนี้ผู้กำกับดีไซน์คิวบูบ้าบอคอแตกมากฮะ คือตัวละครของดอนนี่เยนถือทั้งดาบซามูไรแล้วก็ถือปืนไปพร้อมๆกันครับ <laughs> คือเราอ่ะนึกว่าหนังเรื่องจอห์นวิกเนี่ยมันไปไกลมากๆแล้วในเรื่องฉากแอคชั่นนะครับ แต่ มาถึงจอห์นวิกสี่ผมว่าไม่ไม่ไม่ต่างกับ Fast and Furious ครับว่าเรามันจะมาไกลขนาดนี้เลยเหรอ มาไกลระดับที่มีตัวละคร เอาดาบ ปัดกระสุนได้ครับ
You ready, John?
มาโบวอรี่คิงกลับมาเหมือนเดิมครับ
Yeah.
คำว่า yeah ของจอห์นวิกเนี่ยเข้าท่านะฮะ หมาก็ยังคงมีบทบาทสำคัญในหนังเรื่องจอห์นวิกเหมือนเดิมครับ <laughs> คือเราเห็นธนูนะครับ เราเห็นดาบสมุไรนะ เอาดาบสมุไรปัดปืนนะ มีหมาโจมตี มีเอาขวานขว้างหัวกัน แล้วสุดท้ายมาจบด้วยการที่ ไม่น่าเชื่อฮะ ว่าวันหนึ่งเราจะได้เห็นจอห์นวิกใช้กระบองสองท่อน หรือว่านันชักแบบบรูซลี เรียกว่าโลกแอคชั่น โดยเฉพาะแอคชั่นฝั่งเอเชีย ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจของหนังเรื่องจอห์นวิกนะครับ เคยมีอะไรมาก่อน ต้องมีให้ได้ฮะ ไอ้นันชักหรือว่ากระบองสองท่อนเนี่ย น่าจะเป็น tribute สำหรับนักบู๊ในตำนานอย่างบรูซลีนั่นเองครับ สุดท้ายแล้วตัวอย่างหนังเรื่องจอห์นวิกตัวอย่างแรกนะครับ เอาตรงๆเนี่ยตัวอย่างหนังยังไม่ได้บอกอะไรกับเรามากมายนักในฝั่งของเนื้อเรื่องนะครับ แต่ตัวอย่างหนึ่งนาทีกว่าๆตัวอย่างนี้ทำหน้าที่ในการบอก mood and tone แล้วก็ส่งสัญญาณบอกกับเราแฟนๆที่รอคอยหนังเรื่องจอห์นวิกครับว่าไอ้ช่วงเวลาที่เรารอคอยมา ไม่ว่าจะมีโควิดหรือว่าอะไรก็ตามมาคั่น แล้วทำให้ภาคสามกับภาคสี่มันห่างกันพอสมควรแบบนี้เนี่ย การรอคอยที่เกิดขึ้น มันจะเป็นการรอคอยที่สมหวังอย่างแน่นอน โดยเฉพาะใครที่คาดหวังเรื่องเกี่ยวกับคิวแอคชั่นในหนังชุดจอห์นวิกครับ เรียกว่าเขาคิดอะไรได้เขาใส่มาหมดแน่นอนครับ ผมบอกแล้ว ไม่เคยมีปรากฏมาก่อน ตัวละครเอาดาบสมุไรปัดกระสุนได้ครับ หรือจอห์นวิกขว้างขวานเนี่ย รับรองจอห์นวิกสี่มันหยดติ๋งติ๋งแน่นอนนะครับ แต่เตรียมใจเอาไว้อย่างหนึ่งนะครับ กระทั่งยังไม่ได้ดูหนังเต็มๆเนี่ย อันนี้ผมว่าเราพูดได้ครับ เพราะว่ามีข่าวปล่อยออกมาแล้วว่าจอห์นวิกสี่จะทำหน้าที่เล่าเรื่องต่อจากจอห์นวิกสามพอดี แล้วถ้าใครจำได้ตอนจบสองไปสามเนี่ยค้างแบบไหน ตอนจบสามมาสี่ค้างแบบไหน ตอนจบสี่ไปห้าก็ยังจะค้างแบบนั้นครับ เขาบอกมานะครับ มีการให้สัมภาษณ์จากผู้กำกับจอห์นวิกเนี่ยบอกว่าจอห์นวิกสี่นอกจากจะทำหน้าที่รับลูกจากจอห์นวิกสาม จะทำหน้าที่ส่งลูกต่อไปให้กับจอห์นวิกห้าด้วยครับ ดังนั้นจบค้างคาแน่นอนครับ แต่สิ่งที่ไม่ค้างคาแน่ๆก็คือแอคชั่นที่อยู่ในเรื่องจัดเต็มสมราคาจอห์นวิกแน่นอนนะครับ แต่ก่อนที่จะถึงเวลาฉายหนังเต็มๆนะครับ ผมเชื่อว่าเดี๋ยวคงจะมีตัวอย่างของหนังเรื่องจอห์นวิกแบบเต็มๆ ยาวกว่านี้ ยาวประมาณสองนาทีกว่าๆที่มีเนื้อเรื่อง มีเรื่องราวอะไรให้เราถอดรหัสมากกว่านี้เนี่ยออกมาแน่นอนครับ ดังนั้นรอได้เลยนะครับ รับรองถ้าตัวอย่างใหม่มา ผมจินวิลฟิเดอร์จะมา reaction แล้วก็คุยกันแบบนี้แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ Trailer Reaction ในคลิปหน้าจะกลับมาพร้อมกับตัวอย่างหนังเรื่องอะไร คุณผู้ชมอยากดูเรื่องไหน คอมเมนต์บอกเอาไว้ได้นะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วผมจินวิลฟิเดอร์ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ